สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ผ่าดวงเมือง 2566 นอสตราดามุสเมืองไทยได้นายกนักธุรกิจเจอโรคใหม่ร้ายกว่าโควิด ล่าสุดนอสตราดามุสเมืองไทยโหรโสรัจจะนวลอยู่พูดคุยผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กผ่าดวงปี 2566 เตือนอย่าประมาทโรคระบาดสายพันธุ์ใหม่กำลังคลืบคลานโดยจะติดต่อจากคนสู่คนเสียชีวิตเร็วสุด 1 วันสำหรับดวงการเมืองปีเถาะดาวย้ายหลายดวงส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่การเมืองยุ่งเหยิงวุ่นวายมีโอกาสได้นายกใหม่เป็นนักธุรกิจ ปี 2566 เราจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ใช่ไหม โหรตอบว่าน่าจะมีตามดวงนะครับอาจจะเกิดการเลือกตั้งหรืออาจจะมีกลไกอื่นๆที่ทำให้เรามีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็เป็นได้ ถ้ามีนั้นก็จะเป็นผู้ชายอายุ 50-60 ปีไม่น่าจะเป็นนักการเมืองมาก่อนผมเคยทำนายในปีที่ผ่านมาว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยจะเป็นนักธุรกิจก็ยังยืนยันว่ามีความเป็นไปได้และหากได้ขึ้นมาเป็นนายกจะดำรงตำแหน่งเกิน1ปี ผู้นำคนใหม่จะนำพาประเทศไทยไปในทางที่ดีขึ้นหรือเลวร้ายลง โหรตอบว่าจะดีขึ้นในอีก2 ปีข้างหน้าผู้นำคนใหม่จะเข้ามาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นและหลังจากนั้นก็จะมีการเลือกตั้งและประเทศไทยก็จะกลับมาเป็นเสือตัวที่ 5 อีกครั้งผ่าดวงเมือง 2566 นายกม้ามืดมาแน่ นายวันชัยสอนสิริให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมงานช่อง 8 ผ่าดวงเมืองปี 2566 ไล่ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง2ช่วงคือช่วงต้นปีถึงกลางปีและกลางปีถึงปลายปีโดยครึ่งปีแรกดวงเมืองจะอยู่ในอิทธิพลของดวงดาวคือราหูและมฤตยูทับดวงเมือง และยังมีดาวพฤหัสเป็นอริกับดวงเมืองซึ่งมีผลทำให้บ้านเมืองนั้นอยู่ในภาวะขัดแย้งบ้านเมืองยังไม่เข้าที่เข้าทางผู้มีอำนาจยังแข่งแย่งอำนาจเป็นศัตรู ประเด็นการเลือกตั้งสรุปแล้วคนไทยจะได้เลือกตั้งในปี 2566 หรือไม่ นายวันชัยระบุว่า อำนาจเก่ากำลังจะหมดไปไม่น่าจะเกินเดือนมกราคม น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของผู้มีอำนาจซึ่งอาจจะเป็นไปในทางยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งหรืออีกทางหนึ่งคือพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะแสดงตนถอนตัวกลายเป็นปรากฏการณ์ช่วงโค้งสุดท้ายซึ่งการสัมภาษณ์พิเศษนี้เกิดขึ้นก่อนการจะเคลื่อนไหวสำคัญทั้งส่วนของพรรคภูมิใจไทยและเรื่องของสองบิ๊กพี่น้องแยกกันเดินคนละพรรค คำทำนายที่น่าสนใจก็คือ นายวันชัยระบุว่าช่วงหลังพฤษภาคมมีคำทำนายว่าจะเป็นช่วงหลังเลือกตั้ง จะมีดวงดาวดีๆเข้ามาประทับดวงเมือง ทั้งดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวจันทร์ ซึ่งทำให้บ้านเมืองนั้นเริ่มมีคนดีเข้ามาแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ซึ่งบอกเป็นนัยยะว่าประเทศไทยอาจจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ แถมมาแบบม้ามืดซะด้วย คนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ คนรักคนชอบ เป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกสภา น่าจับตาตรงที่ประเด็นที่นายวันชัยนั้นระบุว่า นายกรัฐมนตรีคนนี้จะเป็นคนที่เข้ามานี้ จะทำให้เกิดความลงตัวทางการเมือง ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมไปจนถึงปลายปี 2566 น่าจับตาตรงที่การทำนายของนายวันชัยบอกว่า ว่าที่นายกคนใหม่เป็นนักการเมืองที่ไม่ใช่คนเก่าที่เคยมีอำนาจ แต่เป็นคนหน้าใหม่ที่เก๋าประสบการณ์ทางการเมือง นายกคนต่อไปคือใคร ดวงเมืองปี 2566 โดยหมอลักษณ์ ผลฟันธงลักษณ์เลขานิเทศเผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ 2566 จะเป็นอย่างไร กับคำถามที่ว่านายกคนต่อไปคือใคร โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใครในรายการสามแซ่บ มีการเปลี่ยนนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุน ไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลในขณะนี้ ดาวย้ายในครั้งนี้ดี ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกินการใช้ การลงทุนดี เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ คิดหาธรรม อย่าหมดแรง อ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้าย สามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ เช่น วัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศมีแน่นอน เพราะราหูทับชะตา คืบหน้า หมอปลายพรายกระซิบ เปิดดวงล่าสุดพิธาถึงฝั่งฝัน เป็นนายกหรือไม่ ดวงการเมืองล่าสุดโดยหมอปลายพรายกระซิบ ได้ทำนายผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์สุดท้ายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะฝ่าฟันจนได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า และลุงป้อมแอบไปดิวทักษิณจริงหรือไม่ ตกลงคุณพิธาจะเป็นนายกจะรอดไหมคะ หมอปลายตอบว่าห่วงค่ะ ว่าจะไม่ต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าเรื่องของคุณพิธาน่ะพูดตรงๆ น่าจะเป็นชนวนของทุกอย่าง คำถามถัดมาดวงของคุณพิธา คนชอบขนาดนี้ยังไม่ได้เป็นอีกหรือ หมอปลายตอบว่าจริงๆน่ะเคสของคุณพิธาไม่น่าใช้คำว่าดวง น่าจะเป็นเคสของคำว่า อยู่ในกฎหมู่ค่ะ มันไม่ปกติ ไม่เหมือนกับพื้นดวงค่ะ และอื่นๆ เพราะฉะนั้นดวงของคุณพิธาได้รับเป็นนายกนะคะ เพราะอยู่ต่างประเทศ ทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะ ที่ได้นายกใหม่ที่เป็นวัยรุ่น เป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งจริงๆประเทศเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ คำถามถัดมา คุณเศรษฐายังพอมีวี่แววมากกว่าคุณพิธาเหรอ หมอปลายตอบว่ายังคงมีวี่แววมากกว่าค่ะ ดวงคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งเป็นอย่างไรบ้างคะ หมอปลายตอบว่า ดวงคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนถอยหลังค่ะ เหมือนตั้งใจถอย ใจจะสลัดบางอย่างออกไป จริงน่ะดวงมีสองทางแยก เปิดล่าสุดคือคุณอุ๊งอิ๊งน่ะถอยหลัง ถามท่านยมให้ทีค่ะ มันจะเป็นชนวนความแตกแยกของบ้านเราไหมคะ เก้าอี้อันนี้น่ะ หมอปลายตอบว่ามันก็แตกแล้ว ผลออกมาก็แตกค่ะ คำถามสำคัญ หมอปลายว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี หมอปลายตอบว่า ปิดปากคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เราแอบปลอดภัยก่อนดีกว่าค่ะ หรือถ้ามาก็คือมันจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คนพอรับได้ แต่มันก็มีคนที่จำนวนมากที่จะออกมาสู้ใช่ค่ะ อย่างไรก็ไม่คุ้ม ก็อยากให้ทุกอย่างทำให้ถูกต้องตามระบบมากกว่า เพราะว่าถ้าประท้วงทีนึงน่ะ เศรษฐกิจก็พังต่างชาติก็ไม่เข้า เพราะรายได้ของเรานั้นมันมาจากการท่องเที่ยวเป็นหลักไม่คุ้ม หน้าปรุก็ไม่ได้ หน้าขาวก็อด หน้าใหม่จะมาแทนหรือ หน้าแปลกด้วยค่ะ เมื่อก่อนน่ะเคยดูคนนี้ไม่เคยขึ้น แต่รอบนี้น่ะขึ้นมาแปลกๆ เหมือนอยู่แป๊บหนึ่งน่ะ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้า อาจจะมีใครถูกตั้งขึ้นมาและโดนเปลี่ยน คำถามสำคัญ เราจะเลี่ยงรัฐประหารได้ไหมคะ หมอปลายตอบว่า ยากค่ะ ย้อนคำทำนายระเบิดใต้น้ำ ถือเป็นอีกหนึ่งหมอดูที่ขึ้นชื่อว่าแม่นเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยสำหรับหมอปลายพรายกระซิบ ล่าสุดหลังสึกจากภิกษุณี ก็บินตรงมาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์สถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ทันที พร้อมกับย้อนคำทำนายว่าระเบิดใต้น้ำนั้น ใช่เรื่องของเรือไททันหรือไม่ พร้อมกับคำทำนายดวงการเมือง ครั้งที่แล้วหมอปลายเคยทำนายว่า เป็นระเบิดที่มาจากบนบก ลงไปใต้น้ำ รู้เรื่องเรือไททันระเบิดไหมคะ หมอปลายตอบว่าเพิ่งได้ข่าว แต่ไม่ได้รู้อะไรละเอียดขนาดนั้น ที่ศรีลังกาไม่รู้เรื่อง ติด Wi-Fi แต่ Wi-Fi น่ะใช้ไม่ได้ค่ะ อันนี้น่ะ ที่ท่านทำนายไว้ไหม หรือแค่จิ๋วๆ อันนี้แค่น่าจะจิ๋วๆไปหน่อย วงเล็บ หัวเราะ เป็นแค่น้ำจิ้มเหรอคะ หมอปลายตอบว่าใช่ค่ะ ระเบิดที่ท่านพูดคราวก่อนน่ะ มันคือภูเขาไฟใต้น้ำหรืออะไรคะ หมอปลายตอบว่าใกล้เคียงกับภูเขาไฟระเบิดค่ะ แล้วน่าจะมาจากรอยแยกเป็นหลัก คำถามถัดมา ครึ่งปีหลังจะมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นอีกไหมคะ หมอปลายตอบว่า มีค่ะ สถานการณ์ระดับโลก ก็จะมีเขื่อนหรือน้ำ มีรอยปริ รอยแตกอะไรแบบนี้ค่ะ ครึ่งปีหลังประเทศไทยจะมีโอกาส สงบศึกจริงจังไหม หมอปลายตอบว่า ยากค่ะ เพราะอะไร มันมีอะไรมาขัดขวางความสงบ มีค่ะ หลักๆปีนี้ น่าจะลงถนนเป็นเรื่อง